สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนค่ำๆคือเก่านะคะคุณผู้ชมมื้อนี้แม่หมูก็ได้อยู่ที่บ้านของเจลอตเตอรี่นะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทางความฝันของเจลอตเตอรี่นะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ เจเพิ่นฝันว่างูขึ้นท้ายรถเนาะค่ะคุณผู้ชม เพิ่นตีให้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะค่ะคุณผู้ชมกับเขานะคะงวดนี้เราก็มาติดตามกันต่อเนาะค่ะว่า เจเพิ่นจะฝันว่าจังใดได้ยินว่าฝันแล้วค่ะคุณผู้ชม มาฟังนำกันค่ะ งวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ อ่าคุณผู้ชมค่ะมาฟังนำ
อ่ะสวัสดีครับเจ๊
สวัสดีค่ะ
กันค่ะ
สวัสดียามเย็น
เจเพิ่น เฮ็ดอาหารหัวกันแล้วนะคะคุณผู้ชม
อ่าหอม
ทำอะไรกินคะ
คือหอมเลยเจ๊
ต้มมันโครงกระดูกหมูต้มเล้งว่าซั่นบ่าวเฒ่าเพิ่นอยาก
ต้มเล้ง
นี่บอกต้มเล้ง
แมนพี่น้องตอนเนื้อก็มีซื้อเนื้อครับเลยเห็นกระดูกหมูก็เลยว่าเอามาให้
อ้าวก็
อืม
เจ๊มันต้มกันนะ
แต่ว่ามันสิเป็นอันอันรสชาติคือบ่าวเฒ่ามักบ่
โอ้คือหอมเถอะเจ๊
เจ๊บ่ได้ไอ้เจ๊บ่ได้เติมน้ำตาลหน่อย้อยู่บ่
โอ
ว่ามันว่ามันต้มยำ
อ
บ่าวเฒ่ามักใส่น้ำ
เนาะ
ืม
ตาลจักหน่อยบ่หรือแบบว่าบ่ต้องใส่มันจั่งสิเป็นต้มเล้ง
ว่ากันนี่ละ อืมนี่ละ
สวัสดีค่ะ เจลอตเตอรี่
อืมเบิ่งเนี่ยเจ๊
ฮ้อนโอ้ย
<laughs> เฮียย่อย
เอาเจ๊เปิดหันพัดลมไปทางเจ้า
บ่เป็นหยัง
เอาพ่อพี่
มันสิบ่แซ่บมันสิบ่แซ่บ
บ่จะถามเรื่องความฝันเพิ่นว่า
คันถือพัดลม หือ
อ่าอย่าเล่าความฝันไม่ได้กินข้าว
โอ้
เล่าก่อนจึงกินเออ
เดี๋ยว
อ่ะจึงได้ฝันไป
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ๊ไปเอาอันนั้นก่อนย่านอืมหม้ออิหยัง
อ่ะ เอาไหน เอาเอา
เอาเอา
มันลง
เดี๋ยวหมอใหม่เดี๋ยวหมอใหม่
ยังใหม่ เอาคุณผู้ชม
สายยาเจเพิ่นหมอใหม่พี่น้อง
หม้อใหม่ซื้อใหม่หลายอ่ะนะ
มาเบิ่ง แต่แซ่บเนาะบ่าวเฒ่า
คิดเบิ่งพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่น จนฝากเงินมาให้เจแล้วซื้อหมอ
อืม หม้อใหม่
<laughs> หมอใหม่เจหมอใหม่
ผู้ใดหุงข้าวมื้อนี้
อ่านี่
บ่าวเฒ่าบ่หุงมาเบิ่งดูกันเป็นจะเป็นจังไดหุงข้าวมื้อนี้ วับ
อันเฮ็ดแจ่ว
ดูนะครับ
ปาด
พริกน้ำพริก
ข้าวสวยร้อนๆพุ่นน่ะ
ลืมเลยเออลืมเลยเด้อบัดนี้อะไรนี่น้ำจิ้ม
มันมีน้ำจิ้มพร้อม
เอาเท่า น้ำจิ้มใส่จักหน่อย
เอางับไป
เอาท่านผู้ชมจะมากินน้ำกัน อ่าเพราะว่า เอฟ ซี ถามกันเขามาหลาย มือว่านกับถามเจอยู่เนาะเอาท่านผู้ชมเจแล้วทั้งฮอนไปเปิดพัดลมทอไปเล่าแล้ว เอาจะถามเจละบาดนี่
ฮะ บ้างไหนบ้างเรา
ฝันหรือยังหรือจังใด
ไปสิว่า
อ่า
มันพ่อสลืมสลือ
ก่อนกินข้าว อืม
เพราะว่ามื้อเช้านี้พาคุณแม่ไป คลินิกเบาหวาน
ไปคลินิกคลินิกวัดไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลเพิ่นบ่ให้เว้าอันนั้นก็เลยว่าประจำตัวว่าไปคลินิกเบาหวาน
อืม อ่า ไปคลินิกวัด
ก็เทิงฝันแหน่บ่ฝันแหน่นั่นล่ะฝันคลับคล้ายคลับคลาหกทุ่มแล้วล่ะ
อืม อืม
จะหกทุ่มแล้วล่ะ
อืม
ฝัน นอนอยู่ก็ฝันว่า
อืม
มีผู้เฒ่าสองคน
ผู้เฒ่าสองคน
ผู้เฒ่าสองคน
ผู้เฒ่ามาสองคนเอา
เพิ่นมาสองคน
กลับ
เพิ่นอยากเอาอันนี้มาให้เจ้ลอตเตอรี่
เอาหยังมาให้
กันผู้ผู้เฒ่าผู้หนึ่งนั่นเพิ่นก็เอาอัน คัน
ขัน <laughs> มันหอนนะเจเนาะ
ฮ้อนเนาะ
เออ
เหี่ยเข้าตา
เออ
เทิงคับคล้ายคลับคลาเนาะบ่อันบ่าวเฒ่า
เออ เออ
ผู้หนึ่งเอาไก่มาให้
ผู้หนึ่งเอาไก่มาให้
ห้าตัว
ห้าตัวเออ
ผู้เฒ่าอีกลุงมีงูห้าตัว
เอางูมาอืม
ปาด
อืมผู้หนึ่งเอาไก่มาให้ผู้หนึ่งเอางูมาให้
มันคลับคล้ายคลับคลาแต่
อืม
เออ
เจ๊จำได้เท่านี้
อืม
ละเถียงกัน
เออ
ผู้เฒ่าสองคนนั่นเถียงกัน
เถียงกัน
เจ๊ก็
เออ
มันก็เถียงกันดีแท้ว่าซั่นดอก
อืม เพิ่นเถียงกันอีหยังคือเถียงกัน
เพิ่นก็สิแย่งเอามาให้เจ๊นี่ล่ะอยากมีแต่ผู้อยากให้
เออแย่งผู้ใด ผู้อยากให้ก่อน
แต่เราเถียงกัน
อืมเถียงกันอืม
เจ๊ก็ซ้อมเบิ่งเอ้าผู้เฒ่าสองคนเพิ่นมาหยัง
อืม อ่า
ผู้หนึ่งมีไก่ห้าตัว
อืม อืม
อีกผู้หนึ่งมีงูห้าตัว
อ่า
เถียงกันไปเถียงกันมานี่ในความฝันที่บ่าวเฒ่า
อืม
คือจังมันเป็นจริงนี่ล่ะ
อืม
เจ๊ก็โอ๊ยเอ้ากูสิเฮ็ดเถียงกันไปเถียงกันมาดิเถียงโดนดิบ่าวเฒ่า
อ่า เถียงกันโดน
เถียงกันโดนเจ๊ก็เลยว่าผู้เฒ่าสองคนเถียงกันอีหยัง
อืม
หันไปบัดนี้
เออ
งูกับไก่พันกันอุ้มลุ่ม
งูกับไก่พันกัน
อืม
เออผู้เฒ่าสองคนมันเถียงกัน้เถียงกัน
โอ อืม
จังสั่นจังสี่เสียมาให้เจ้ก็สิคิดว่าผู้นั้นมาให้ก่อนผู้นี้มาก่อน
อืม อ่า
โตกับฟังมึงเถียงกันไปทั้งมาไก่น้ำพันกันอุ้มลุ่ม
งู
อืม
งูไปเกี่ยวไก่เลย
งูกับไก่
<laughs> โอ
เอองูมั้นไปเกี่ยวไก่
วัน เออ
เจ้ก็เลยว่า
อืม
อืม
สิเอามาให้ก็บ่มาให้ในความฝันยังมาเถียงกันอยู่
อ่า อ่า
ว่าสั่น
อืม
ในความฝันเจ้นอนนอนอยู่
อืม
นอนก็คิดอยู่ดิเอาผู้เฒ่าสองคนมาเถียงกันอีหยังอยู่ต่อหน้าเฮาเนาะ
อืม
ความหมายเพิ่นเว้ากันแล้วล่ะว่าสิเอามาให้เจ้แต่เกิดการเถียงกัน
อืม อ่า อ่า
เจ้ก็บ่รู้ว่าเพิ่นเป็นเถียงกันเรื่องหยังแต่แต่ว่าในความฝันว่าสิเอามาให้เจ้นี่ล่ะ
อืม
เอามาให้เจ้ทั้งสองคน
แย่งกันจะแย่งกันเอาให้ก้อนมั่ง
แย่งกันไปแย่งกันมาสงสัยสิว่ากูสิเอาไปให้เจ้ก่อนบ่ผู้เฒ่าผู้นี้ก็ว่าสิมาให้เจ้ก่อน
อืม อ่า อ่า
เลี้ยวไปบาทสอง
อ่า
พันกันอุ้มลุ่ม
งูมันเกี่ยวไก่
งูเกี่ยวเอาไก่พันอุ้มลุ่มบ่าวเฒ่า
อ่า อืม
โอ
มาให้โช้คกูบ่น้อ
ย
อ่า
ผู้เฒ่าสองคนนี่ว่าซั่น
อ่า
เจ้ก็เลยมาคิดใส่ตัวเลขนั่นล่ะเนาะ
ก็เลยก็เลยตื่นเลยบอก
เป็นแนวทางเป็นแนวทาง
พอเห็นนั่นก็เลยตื่นเลยบ่เจ
ตื่นเลย
เห็นงูเกี่ยวไก่
เอา ท่านผู้ชมมึง
อืม
งวดที่แล้ว
อืม
นี่ครับความฝันเจเจเพิ่นว่างูขึ้นท้ายรถทะเบียนรถรถเจเพิ่นหกห้าเก้าศูนย์
อืม แม่น
งูขึ้นเจเพิ่นเลยจับเจ็ดใส่นี่พี่น้อง
แม่น
อ่าท้ายรถเพิ่นห้าเก้าศูนย์เก้าศูนย์เพิ่นเลยจับใส่เก้าศูนย์เจ็ดตัดกับเข้าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าอันนี้ของงวดที่แล้วงวดนี้มาฟังน้ำกันนะครับว่าเจเพิ่นจะตีว่าจังไดอืม
แต่ว่า บ่าวเฒ่า
ครับ
แต่ว่าเจ้ก็ตีใส่อั่นไก่กับงู
อืม
แม่นบ่ผู้เฒ่าสองตัว
อืม อืมผู้เฒ่าสองคน
ผู้สองคน
โอ้ผู้ <laughs> ผู้เฒ่าสองคน
อืม อืม
งูอันเพิ่นมาให้
ครับ
เจแต่ว่าเจ้มักเจ็ดเก้าสองเด้บ่าวเฒ่า
อืม เจ็ดเก้าสอง
อ้อ
กับตัวใดอีก
กับเจ็ดเก้าห้า
เจ็ดเก้าห้า
หรือห้า
อืม
คือ
เก้าเจ็ดนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะมักส่ำนี่ล่ะ
คือ ผู้เฒ่าเก้า
สองเออ
ไก่กับเก้า
แม่น
งูกับเจ็ด
ค่ะ
ยางละหาตัว
ใช่
ก็เลยมักเจ็ดเก้าหา
แม่น
ไอ้เจ็ดเก้าสองคืองูเจ็ด
งูเจ็ด
ผู้เฒ่าเก้าผู้เฒ่าสองคน
สอง สองคน
อ่ะท่านผู้ชมเจ้เพิ่นมักสองหาง
เจ็ดเก้าสอง กะกะกะช่วยกันตี
อืม
อืม
จ้ะ
แต่ว่าเจ๊ก็บ่แม่นเซียนตีปานใด
เจ็ดเก้าหาหรือหาเก้าเจ็ดแล้วแต่ผู้มักเนาะ
ลองช่วยกันแปลเบิ่งเนาะ
ลอง แต่ว่ายามมื้อคืนนี่ฝันคือดีใจฮึบฮึบเดะบ่าวเฒ่า
ค่ะ
อืม
เพราะว่าผู้เฒ่านั่นเพิ่นสิตั้งใจเอามาให้เจ้เทิงสอง
อืม
แต่เกิดการเถียงกันก่อนเถียงกันก่อนแล้วแวบไปบัดนี้
อ่า เถียงกันก่อน
งูนั่นพันเอาไก่
พันเอาไก่หาตัวเออ
อืม
ผู้หนึงเอางูมาให้หาตัวผู้หนึงเอาไก่มาให้หาตัว
แม่น แม่น
อ่า
ฮ้วยเจ้
เอา
หือ
ยังสิเอาอยู่บ่งู
เจ็ดเก้าห้านั่นแหล้ว
อ่าเจ็ดเก้าหาเกณฑ์มา
ห้าเจ็ดเก้าไปจั่งซั้นแหมบ่าวเฒ่า
เอาเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้นะท่านผู้
อืม
หรือเจ็ดเก้าสองไปจั่งซั้นเดะ
ชมเด้อ
จ้ะ
คิดคิด แต่ว่าก็เป็นแนวทางซื่อดอกฝันก็เลยเว้าสู่บ่าวเฒ่าฟัง
เอา
อ่า
แปลช่วยกัน
เดี๋ยวสิลงแปลช่วยกัน
ค่ะ
เอฟ ซี แปลซอยกันได้อพี่น้องตีซอยกันอ่าเดี๋ยว
ค่ะ
ฮ้วยว่าแม่นจริงอีหลีเดะว่าแม่นคนเอาหยังมาให้
เบาเถาเขียนให้
แม่หมู
ที่แท้ที่แท้เอางูกับไก่ <laughs>
โอ๊ย เถียงกันบัด ผู้เฒ่าเพิ่นเถียงกันอยู่แล้วเดะ เพิ่นเถียงกันอยู่แล้ว
อืม
แย่งกันว่าจะให้ก้อนเด้
ค่ะ
ผู้ใดผู้ใดสิให้เจ้ก่อนผู้นั้นผู้นั้น
อืม
โตก็ดีใจ
เอาถ้าถ้าเพิ่นเอางูมาให้ก่อนก็สิเอาซั้นบ่งูก็ดาย
<laughs> บัดนี้หันไปมันเกี่ยวกันอุ้มลุ่มอยู่แม่หมู
<laughs> โอ้เนาะ
เจเพิ่นตีเป็น
ค่ะ
เจ็ดเก้าสอง
เอาค่ะผู้ชม
แม่น
เจ็ดเก้าห้า
แม่นค่ะบ่าวเฒ่าตีได้ส่ำนี้เดะเจ้ตีได้ส่ำนี้
ครับ ตีได้ซ้ำนี่ สองตัวก็จะมีเก้าสองเจ็ดสองนะเจเนาะเจ็ดไอไอเจ็ดเก้าเป็นเก้าเจ็ดนะเจเนาะเก้าเจ็ดเก้าห้าแล้วก็เจ็ดห้าทนตัว
แม่น
อืม
ตกกัน
นี่ก็จะได้ซ้ำนี่พี่น้อง
แต่ว่าในความฝันน่ะเจ้ละดีใจฮุบฮุบเดะ
นะครับ อ่า
อืม
ดีใจเดะแม่หมู
อืม
จ้ะ ดีใจว่าเพิ่นเอาไก่มาให้นี่
ปกติ เพราะว่าเมื่อคืนตั้งใจนอนแต่วัน
ค่ะ
รึนอนหลายฝันหลายก็บ่จักแต่ว่า
อืม
อืม
มันผั้นเป็นเหตุการณ์แบบนี้
ค่ะ
ก็เลยมาถ่ายทอดสู่บ่าวเฒ่ากับแม่หมูฟังแต่
อืม อืม
จ้ะ
ว่าเจ้ก็เว้าสู่ฟังเนาะ
ครับ
จ้ะ
แม่นบ่แม่นก็อย่าว่าเจ้
อืม
เพราะว่ามันเป็นแนวทางซื่อซื่อ
อืม
เจ้ก็เว้าสู่ฟังซื่อซื่อ
ค่ะ
เด็กฝันนะพี่น้องเนาะ
แม่น
หามักก็คืองวดที่แล้วเห็นบ่
แม่น
งวดที่แล้วกับเขาของเพิ่นอยู่เด้
ก็
เอาเจมักคู่ใดล่ะนี่นี่
ในใจบ่ค่ะ
ครับ
ก็นี่ล่ะ
เก้าหาที่เจโอ้ยเนาะ
ส่วนตัวส่วนตัว ส่วนตัว จักสิเข้าบ่เข้าแต่ว่า
เจเพิ่นให้เน้นเก้าหาได้อพี่น้องเด้อ
<laughs> ในใจ
อ่า ในใจ
มักคู่เดียวนี่บ่เจ้
แต่ว่าติดเก้า
ติดเก้า
แม่นแม่น
ก็ตรงกับนครพนมนะเจเนาะ
แม่น มัก
งวดที่แล้วนี่นี่ท่านผู้ชมงวดที่แล้วนี่พันนี่เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดมาเจ็ดเก้าวันนี้เก้าหาอย่าลืมหาเก้า
แม่น
นะครับเจเพิ่นตีเจ็ดอ่าสองหาง จะบ่เป็นนี่บ่เจ
ฮะ ตัวใด
เก้าห้าห้าบ่
ก็บ่แน่ เพราะว่ามันอย่างละห้าตัว
เก้าเจ็ดห้าก็ได้ เก้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดเก้านี่เด้อพี่น้องเด้อ
ก็บ่แน่ แต่เจ้ว่าติดเก้าคักคัก
อืมผู้เฒ่าสองคน
อืม
อย่าลืมผู้เฒ่าสองเก้าสองหาน้ำพี่น้องนี่ผู้เฒ่าสองคนเอามาให้ย่างละหา
อืม
อย่างละห้า
เอาสองหาไปน้ำพี่น้องนะเจเนาะ
อ่า
อ่ะตีเอาตีให้ได้หกคู่คือเก่า
เอฟซีเพิ่นก็สิว่าหลายตัว เราตีเอา คันผู้ผู้ใดตีเก่งก็ช่วยเจ้ตี
อ่ะ พ่อผู้เฒ่าสองผู้เฒ่าสองคนเอามาให้ยางยางละหาไหมพี่น้องอันนี้ก็เบ้าเฒ่าเอาหามักตาเจเพิ่นว่ากันเน้นนี่แหละเจ็ดเก้าสองเจ็ดเก้าห้า
หามักหวา แม่น
เน้นก็คือเก้าห้าบ่เจ
ค่ะ
เก้าห้าตัวเดียวเก้าสองบ่เก้าสองเน้นบ่
คิดว่าคิดว่าค่ะ ก็เน้น เน้นก็ได้ เพราะว่ามันมันผู้เฒ่าสองคนเดะ
อ่ะเน้นก็ได้
จ้ะ
อ่ะผู้เฒ่าสองนะครับอ่ะเน้นสองคู่เก้าสองกับเก้าห้านะครับท่านผู้ชม
อืม ฟังแต่ว่าดีใจโฮมโฮมอยู่
<laughs> เอาหาสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่
ในความฝัน
ค่ะ
น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับตอนเจเพิ่นเน้นนี่แหละใจเพิ่นมาเก้าหาตัวเดียว
แม่น
ความฝันนะนะเพราะว่าถ้าฝันแล้วเจเพิ่นว่าโอ้เป็นใจเป็นดีใจ
เป็นใจดีใจฮุบฮุบ แต่ว่าก็จักสิแม่นบ่แม่น
อ่า อ่า
ก็นอนหลายฝันหลายบ่ว่าซั้นเดะ นอนแต่วันเดะแม่หมู
เอาจาก
อืมค่ะ
นครพนมจะมาเมื่อไหร่
นครพนมก็ต้องก่อนหวยออกสองสามมื้อเพราะว่าวันที่สองพู้นแหมหวยออก
ก่อนออก เออ เออก่อนหวยออกสองสามวันได้อพี่น้องเด้อรอเหมือนเดิม
แม่นแม่น
ว่าเพิ่นจะย้ำจะเน้นเอาอีกสองตัวเพิ่นจะจับเพิ่นจะให้เด่นตัวใดมา
แม่น อีกสองตัว จักเพิ่นสิจับตัวใด
อ่า
นะคะ
อ่าท่านผู้ชมมากินข้าวน้ำเจบาดเจตักให้เพิ่นเบิ่งน้ำในบาดนี่
โอ๊ย เป็นตาแซ่บตาแซ่บเดะบ่าวเฒ่า
อืมเอาพี่น้องคุยฝันแล้วแล้วกินได้บาทเนี่ย
<laughs> อันน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม น้ำจิ้มบ่าวเฒ่า
อ่า อ่าน้ำจิ้มส้มมาเจเลี้ยงเลย
น้ำจิ้มส้ม ส้มเปรี้ยวหวาน
อ่าต้มยำอืมท่านผู้ชม
แต่ว่าเพิ่นสิอยากนำบ่บุเอฟ
อืม
ซี ก็เลย
ฝีมือแล้วเจแล้วเห็ดแสบเลยพี่น้อง
แน่แซ่บบ่แซ่บบ่าวเฒ่าเลาก็ต้องว่าแซ่บ
อืม อืม
ใส่อั่นพริกอันนี้นำเดะบ่าวเฒ่า
อืมพู้นน่ะ
อืมพริกยัง
ใส่พริก พริก อั่นพริกคั่ว
พริกแห้งบ่
เพราะพริกขั่ว
พริกแห้งคั่ว
อืม
มันจั่งบ่คาวว่าซั้นเขาเจ้าว่า
อืม
อืม
สิแม่นบ่
อืม
เจ้เลาทำอาหารแซ่บ
เอา นะครับบานมากินน้ำกันท่านผู้ชมกับข้าวสวยร้อนๆวันนี้
ใช่ กินจั่งซี้ล่ะ มื้อนี้กินข้าวสวยกันแหน่
อืม
น้ำตาลจั่งบ่ขึ้น
อืม คุณนะพี่น้องแจ่วพริกส้ม
อุ๊ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งแหน่ ข่า
อืม
ข่า
ข่า
ข้าวอ่อน
งามงาม
อ่อนอ่อน
อืม
ข่าอ่อนอ่อนงามงาม
เอาพี่น้องพอกันคลิปหน้าได้บาทเนี่ยเอาเจบ้างลงก่อนเจบัดเนี่ย
<laughs>
เอาขอบคุณครับเจ
ค่ะโชคๆหมานๆค่ะ
พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะเจ้ลอตเตอรี่
ค่ะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ